สวัสดีค่ะป้าแบมTourKinTiew วันนี้พากินพาทำวิธีลวกผักนะคะ ต้มผักให้สีสวยน่ารับประทานนะคะทำยังไงนะคะ ถ้ายิ่งต้มผักด้วยเวลาน้อยเท่าไหร่สารอาหารในผักก็จะอยู่มากเท่านั้นนะคะ การลวกผักในน้ำร้อนจัดอย่างรวดเร็วนะคะ จึงช่วยรักษาทั้งคุณค่าทางโภชนาการและรูปลักษณ์ของผักให้สวยงามนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า เราก็เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือ
ใส่ไปเยอะๆใส่ไปเยอะ
ใส่น้ำมันลงไปอย่างละ1ช้อนชานะคะ เกลือจะช่วยให้สีของผักคงสภาพเดิมนะคะ และน้ำมันจะทำให้ผักเงางามน่ารับประทานนะคะ ลวกผักสัก 2-4 นาทีในน้ำเดือดจัดนะคะ แล้วแช่ผักในน้ำเย็นจัดทันที ผักจะสีสวยสดและกรอบอร่อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ น่ารับประทานไหมคะ อันนี้ก็ลวกไปเลยนะคะ ตามเวลาก็ประมาณ 2-4 นาทีนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ผักลวกผักต้มนะคะที่สวยนะคะ อร่อยกรอบหวานนะคะ น่ารับประทานด้วยนะคะ ทานกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็ลวกกับน้ำพริกอ่องนะคะ เมนูโปรดของป้าแบมนะคะ ใครชอบก็ตามมาเลยจ้า อร่อยอร่อยนะคะ
ปิดฝาไว้
ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ฝากชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันนะคะ คลิปใหม่ลงทุกวันเวลา 15 นาฬิกาและ
มะเขือพวงกระเจี๊ยบแล้วก็
21 นาฬิกานะคะ
กะหล่ำ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
กับน้ำพริก
ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ ก็เมนูรักษาสุขภาพนะคะ ทานผักลวกกันนะคะ ลวกผักกับน้ำพริกนะคะ กินข้าวอร่อยอร่อยนะคะ ถ้าได้กินน้ำพริกกับผักลวกนะคะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยอิ่มนานเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ Thank you for watching. See you every day 3 p.m. and 9 p.m. Thank you so much. Take care you too. Bye bye.